วันนั้นนางเอกลิเกเข้ามาเที่ยว แอมปริญญาไง แล้วเขาเอาไปลงในเฟซ เออ เมื่อเดือนเขามาเมื่อเดือนตุลา
สะพานสุขตาศาลาสุขใจบางปู สิบสี่พฤศจิเอ้ยสิบห้าพฤศจิกายนสองห้าหกห้า นกนางนวลเยอะมาก
ป้อนพี่เองนะเพราะว่าพี่ได้รับบาดเจ็บใช่ไหมเล่า
มันเข้ากันแน่นะข้าวกับบ้าบิ่นเนี่ย
เข้าสิอร่อยเลยแหละจะบอกให้เดี๋ยวพี่อ้าปากเลยจ้ะอ้าปากอีกจ้ะกว้างๆอ้าอีกอ้าอีกจ้ะอ้าอีกเลยอ้า
เห็นเปล่า มา โอเค อ๋อ ลูกอยากได้แล้วหนุน เออ เห็นนี่ไง <laughs> ที่สามสิบ
วันนี้วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ตลาดเจจิริแยกเจสัตหีบชลบุรี งานวันเกิดหนูเอง เย้รักนะคะ
ตลาดน้ำอัมพวา วันที่ แปด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ถนนเลียบนที ปกติจอดรถฝั่งนี้นะ หน้าอำเภอ เนี่ยไปจอดฝั่งตรงข้าม ถ้าจอดสามสิบบาท
ไปด้วยพี่ไปกลับห้าสิบบาทพี่น้องเที่ยวไหมพี่ ไปด้วยพี่ไปกลับห้าสิบบาทตรงนั้นพี่ลงเลยได้เลยนะนั่งเที่ยวไหมลมเย็นเลยพี่ไปนั่งเลยเล่นไปทำบุญไปไหว้พระกัน
ป้าย ป้ายป้ายมีภาษาจีนแล้ว เออ ป้ายตลาดมีภาษาจีนด้วย นี่ไงลิ้นจี่ ตลาดน้ำไทรน้อย หน้าวัดไทรใหญ่ วันที่ สิบสาม มกราคมสองห้าหกเจ็ด นี่ไงป้ายวัดไทรใหญ่นี่ไม่ใช่นะ นี่สะพานสร้างเสร็จแล้ว ไม่ได้มาซะนานเหมือนกัน สะพานข้ามคลองพระพิมลนะ ข้ามไปฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็มีอีกตลาดนึงเดี๋ยวไปข้ามสะพานนู้น หลวงพ่อเพชร วัดท่าหลวงอำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร วันที่ยี่สิบห้าตุลาคมสองห้าหกสอง สูงสุดแดนสยามดอยอินทนนท์ วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสอง อุณหภูมิ เก้า องศา สว่างแล้ว สว่างแล้ว จะเจ็ดโมงแล้วอีกหนึ่งนาที